ออกกำลังกาย เอ๊ะ เอ๊ เก่งมาก เอาอีกอ่ะเอามาโอ้ย โอ้ยเหนื่อย ไหนมาจุ๊บจุ๊บดิ จุ๊บกันหน่อยสิคะ จุ๊บกันหน่อยสิคะ เฟลิน เอ๊ เอ๊ เจ้าไหมเจ้าไหมเจ้าไหมรักกัน อืมหอมแก้มขวา หอมแก้มซ้ายเฮ้อทำไมล่ะ
เออนี่ไม่รู้ว่ารำคาญหรือเปล่านะ
อ่ะอ่ะจุ๊บเมง เอ๊ จุ๊บเมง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  เอ๊ะ เฟลิน เฟลิน เฟลินคะโอ้ ตาโต โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ตาโตแล้วโอ้ เออ สวัสดียังคะวันนี้ วันนี้สวัสดียังทำแต่ตาโตอย่างเดียวโอ้แล้วโอ้ โอ้ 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 เฮ้ยมองกล้องอ่ะ ทักทายป้ายัง ทักทายม้าก่อน ทักทายหน่อย ทักทายก่อนนะ ทักทายก่อนแล้ว นอนกินหู เอ๊ วันนี้หนูอารมณ์ดีไหมคะ อารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหมอารมณ์ดีไหม เฟลิน หืม
<laughs> ออกกล้องด้วย
มองแต่กล้องไม่มองแม่อ่ะ
อ่าปิดรายการแล้วนะจ๊ะ
ปิดรายการบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนเฟรินออนทีวีค่ะ
ย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อืม อืม อ่าชื่นใจ
อืม <laughs> ดูดิ
แง่เลย
เออเดี๋ยวแม่จุ๊บแง่เลย
แม่จุ๊บด้วย ว้าย เหม็นเหม็น
ไปละ